สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาส่งงานนะครับ ผมเป็นปรีโมรุ่นรากหญ้ากันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้ออเดอร์มาทาง Shopee นะครับ ผม test นิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะส่งรบกวนลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับ
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา ชินชารู้ค่าของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน ขอหน้ามนทนให้แรงใจ
ความถี่ตั้งแฟลตอยู่นะครับ ไม่ได้ boost ไม่ได้ cut นะ
หยาดเหงื่อแรงงาน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า
เพลงนี้เบสมันจะออกแนวตึงๆนะครับ
ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อย อดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน เพื่อขวัญใจคนขายแรง
ลองตัดความถี่ดูนะ
มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อย อดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน เพื่อขวัญใจ คนขายแรง
ครับก็จะเห็นผลชัดเจนนะครับในเรื่องของการตัดความถี่นะครับ ลูกค้าที่เอาปรีไปใหม่ๆนะครับหรือว่าลูกค้าที่เป็นมือใหม่นะอยากให้ผมสอนวิธีการปรับปรีนะครับผมปรับเสียงยังไงให้เพราะนะครับ ก็ขั้นแรกเลยลูกค้าเอาไปปั๊บเนี่ยตั้งความถี่ให้ได้ตรงกลางแบบนี้ก่อนทุกตัวเลยนะครับ แล้วลองเปิดฟังเสียงดูนะครับนะว่าเสียงไหนที่มันขาดหรือเสียงไหนที่มันเกินมาก่อนนะครับเสียงไหนที่เรารู้สึกว่ามันกวนหูมันกัดหูอยู่นะครับ ลองตัดความถี่แบบนี้ดูนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูว่าอ๋อความถี่นี้เองที่มันกวนอยู่ก็เบามันลงก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ความถี่ที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมทีนี้เราอยากได้ความถี่ไหนเพิ่มขึ้น เราก็ค่อยมา boost เอานะครับ ผมไม่ใช่ว่าเรา boost เพิ่มไปก่อนทั้งที่เรายังไม่ได้ตัดความถี่ที่มันกวนออกนะครับ ก็มันจะทำให้ลำโพงเราล้านะครับ power เราทำงานหนักแล้วก็กินไฟด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจในเรื่องของ preamp นะครับผมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ หรือว่าสนใจที่จะสั่งซื้อเป็นตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ 1,990 บาทนะครับโอนเงินจะส่งให้ฟรี มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานเลยนะครับลูกค้าเอาไปใช้ก็ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับขออย่างเดียวอย่าไปรื้ออย่าไปแกะอย่าเอาไปซ่อมอย่าไป modify เพิ่มนะครับผมตรงนี้นะมีปัญหาอะไรก็คือส่งกลับมาที่ผม หรือมีปัญหาอะไรยังไงก็ติดต่อมาที่ผมเบอร์โทรอยู่บนตัวปรีเลยนะครับผมลูกค้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะปรีโมรุ่นรากหญ้านะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งในเรื่องของรายละเอียดการสั่งซื้อเอาไว้ให้ในคำอธิบายนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ